สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ มาพบกันนะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมพื้นฐาน นะครับ หรือการเขียนโปรแกรม coding นะครับ วันนี้ก็ใช้คำสั่งนะฮะ วนลูป หรือทำซ้ำ จนกว่า จะ ถึงที่หมาย หรือจนกว่าจะถึงนะครับเป้าหมาย นะครับ เป็นคำสั่งจนกว่าหรือ repeat until นะครับทำจนกระทั่ง ไปพบทำจนกระทั่งไปเก็บนะครับ อันนี้ก็คือเราจะให้เจ้าซอมบี้ตัวนี้นะครับ เดินทางมานะครับ เก็บ ดอกไม้นะครับดอกทานตะวันนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าซอมบี้นั้นหันหน้ามาทางนี้ครับ นะฮะ เราจะให้เขาหันซ้ายนะครับ เพื่อ หันหน้าให้ตรงกับ เส้นทางนะครับ เราก็สั่งหันซ้ายเสร็จแล้วก็ให้เดิน ไปข้างหน้าสองก้าวหนึ่ง สอง นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ พอเขาเดินมาถึงจุดนี้ปุ๊บ เขาก็จะทำคำสั่งนะครับ ซ้ำอีกก็คือหันซ้าย ก็คือหันหน้ามาทางนี้ แล้วเขาก็จะเดินไปอีก หนึ่ง สอง พอมาถึงจุดนี้ เขาก็จะหันซ้ายอีกครับ หันซ้าย เขาก็เดินไปอีกครับ หนึ่ง สอง นะครับ รูปแบบของการทำงานของเขานะครับ แต่เราไม่ต้องไปใช้บล็อกเยอะครับ ใช้แค่ทำซ้ำจนกว่า นะครับ จะถึงจุดหมายนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเขียนโปรแกรมกันดู อ่า มาเรียบร้อยนะครับ เอาละ เอาบล็อกโปรแกรมมาลงเลย นะครับ หันซ้ายใช่ไหมครับ อ่า นะครับ ตอนนี้คือเขาหันอยู่อย่างนี้อยู่นะครับ ถ้าหันซ้ายคือหน้าเขาก็จะมาตรงกับเส้นทาง นะครับ ให้หันซ้ายครับ จากนั้นให้เดินไปข้างหน้าสองก้าวใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นะ เดินมาแล้วหันซ้าย เดินไปต่อ หันซ้าย เดินไปต่อ จนกว่าจะเจอ เห็นไหมครับ นี่ฮะ อ่า จนกว่าจะเจอ นี่ครับ ดอกไม้ ถ้าเจอแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ สิ้นภารกิจนะฮะ ใช้บล็อกห้าตัว ตามที่เขากำหนดเลย นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับ ต่อไป มาดูด่านต่อไป อันนี้นะครับ อืม ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ทำซ้ำ จนกว่าจะถึงที่หมาย นะครับ อันนี้ก็คือเดินไปข้างหน้านะครับ สั่งให้เดินไปข้างหน้า เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ เดินไปข้างหน้า เลี้ยวขวา สังเกตมันจะเป็นชุดๆครับ นี่ฮะ เนี่ยหนึ่งชุด นะครับ สอง ชุดเห็นไหมครับมันจะเป็นชุดๆนะครับเป็นชุด นะครับเนี่ยเป็นชุดนะครับ อ่านี่คือนี่เห็นไหมครับ เนี่ยจะทำจะเป็นชุดๆเลยนะครับ แบบนี้ นะครับนั่นหมายความว่าทิศทางในการเดินก็คือจะเหมือนกันนะครับเดินไป พอเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขวานี่คือหนึ่งจุด ทีนี้เราให้เขาทำนะครับจนกว่าจะถึงดอกไม้ดังนั้นเมื่อเสร็จสิ้นชุดนี้แล้วเขาก็ไปเริ่มต้นใหม่นะครับทำอีกชุดหนึ่งทำอีกชุดหนึ่งทำอีกชุดหนึ่งไปเรื่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเขียนโปรแกรมกันดูนะครับ เอาละครับมาแล้ว นะครับเดินไปข้างหน้า จากนั้น หันซ้าย ใช่ไหมครับหันซ้ายแล้วก็เดินขึ้นไป แล้วก็หันขวา อ่า นี่ครับ อีกทีนะครับ เดินไปข้างหน้า หันซ้าย เดินขึ้นไป หันขวาอ่า นี่คือหนึ่งชุดนะครับทำแค่ชุดเดียวชุดอื่นๆ เราใช้ฟังก์ชันทำซ้ำแล้วเขาก็จะเล่นซ้ำให้เราจนฝ่าจะถึงจุดหมาย ดูนะครับเห็นไหมครับนี่วิ่งไปแล้วห้าเรียบร้อยเห็นไหมครับ อืม เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูต่อไปด่านสิบสอง อ่ะ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับด่านสิบสองนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับใช้จนกว่าจะถึงเหมือนกันนะครับ อันนี้ หน้าเขาอยู่ทางนี้นะครับมันยังไม่ตรงกับเส้นทางเขาต้องหันขวาถูกไหมครับหันขวามา เดินไปข้างหน้า เสร็จแล้วเขาต้องหันซ้ายแล้วก็เดินไปข้างหน้าสังเกตนะครับ หนึ่งชุด เห็นไหมครับ นี่ครับสองชุด สามชุด ครับ สี่ชุดเนี่ยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ repeater repeat until นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน F นะครับ อ่ะดูนะครับ หันขวานะครับเขาจะต้องหันขวาก่อนนะครับเสร็จแล้วเดินไปข้างหน้า ข้างหน้าเสร็จแล้วหันซ้าย เสร็จแล้วเดินไปข้างหน้า ดูนะครับ หันขวาเดินไปข้างหน้าหันซ้ายเดินไปข้างหน้าส่วนชุดอื่นๆไม่ต้องกังวลครับเพราะเราสั่งให้คำสั่งทำซ้ำอยู่แล้วอ่ะลองดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ อ่า อืม ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นคำสั่งแบบทำซ้ำก็วันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ